เออจับยีเสียงแสตอนเนี้ย ถ้าเกิดว่าเราเรียกกันมันจะมีอีกชื่อหนึ่งว่าวัฏจักร12ภพชาติซึ่งเป็นการเล่าเรื่องตั้งแต่ story ตั้งแต่การกำเนิดไปจนถึงสิ้นสุดแล้วก็มีการเวียนกลับมาเกิดใหม่ครับผมนั้นเดี๋ยวเรามาติดตามหัวข้อจับยีเสียงแสไปพร้อมๆกันเลยนะครับ
โอเคครับ
ครับผม
ขออนุญาตสวิชมาเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องธาตุธาตุไปแล้วใช่ไหมครับก็มีดินไฟดิน ไฟดินทองน้ำไม้นะครับนั่นก็คือในส่วนของราศีบนนะครับซึ่งมักจะเป็นตัวที่บ่งบอกถึงว่าแต่ละคน ซึ่งในช่วงหลังจะบอกนะครับว่าแต่ละคนมี character อย่างไรอีกอันนึงเนี่ยที่จะใช้ในดวงจีนมากๆก็คือในส่วนของราศีล่างราศีล่างเนี่ยที่เราจะคุ้นเคยกันก็คือมี12นักกษัตริย์ด้วยกันนะครับ ก็คือเป็นปีนักกษัตริย์ที่เรา คุ้นเคยกันนั่นแหละนะครับตั้งแต่ปีชวดฉลูขาลเถาะ มะโรงมะเสงมะเมียมะแมมอกระกาจอกุลนะครับอันนี้ อาจจะ สำหรับคนใหม่นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตอธิบายคร่าวๆอย่างนี้นะฮะทีนี้มันจะมีประเด็นอยู่อันหนึ่งที่ ได้ถูกร่ำเรียนมาหลายๆสำนักนะครับอันนี้เราเอาเข้ามาให้เป็นเนื้อหาให้รู้จักในแง่มุมของ12เสี่ยงแสนะครับก็จะหมายถึงวัฏจักรที่ ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับก็จะมีการหยิบยกของตัว นักกษัตริย์ทั้ง12เนี่ยมาเรียงแล้วก็มาดูถึงความสัมพันธ์กับธาตุของแต่ละคนนะครับจากเมื่อกี้วัฏจักรธาตุห้าจำได้ไหมครับว่าธาตุไม้อะไรเป็นตัวก่อเกิดธาตุไม้ครับ น้ำใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตารางนี้มันก็เลยถูก เริ่มต้นมาอย่างนี้ฮะธาตุไม้นะครับ ธาตุไม้มีธาตุน้ำเป็นเสียงแสเสียงแสแปลว่าอะไรแปลว่าการเริ่มต้นพัฒนา นะครับ พอน้ำเนี่ยพอไปถึงจุดหนึ่งนะฮะหกยกก็คือการชำระสะสางอันนี้จะเป็นเหมือนว่าการเริ่มต้นไปจนถึงจุดสูงสุดเขาเรียกว่าที่หัว นะครับ อันนี้คือจุดสูงสุดก็คือจุดที่จะมีการส่งกำลังให้ตัวดิถีธาตุที่อยู่ข้างบนนั่นคือดินนะสมมติกรณีที่เป็นไม้เนี่ยไม้จะอยู่สูงสุดในตำแหน่งที่หัวก็คือตัวที่ส่งกำลังให้ไม้มีพลังสูงสุด นะครับนั่นก็คือเขาก็เลยใช้ตัว เบ้าหรือคือตัวถอกเนี่ยเป็นที่หัว ของตัวดิถีไม้ กัดตัวนี้นะครับ แล้วสุดท้ายเนี่ยมันก็จะมาจบลงที่ ตัวเจาะก็คือศูนย์สิ้นก็คือถ้ามาถึงตัวเจาะหมายถึงว่ากำลังของไม้ตัวนี้จะหายไปไม้ตัวนี้จะสูญสิ้นไป นะครับ ส่วนทอเอียงนี่จะเป็นจุดที่มันเป็นว่างเปล่าอันนี้คือเป็นหลักการของเขาอันนี้พูดให้ พอรู้ว่ามันมีหลักการอย่างนี้แล้วเขาก็จะมีซินแสส่วนใหญ่ อาจจะส่วนมากเลยเอาหลักการตัวนี้ไปใช้นะครับ พอตรงนี้เนี่ยเนื่องจากมี10ราศีฟ้า นะครับเพราะเมื่อกี้แยกธาตุเนี่ยถ้าเป็นไม้ก็จะมีทั้งไม้หยางไม้หยิน ไฟหยางไฟหยินดินหยางดินหยินทองหยางทองหยินน้ำหยางน้ำหยินนะครับ ก็จะเอาตัวลำดับพวกนี้ครับมาใช้